สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูดวงแบบไพ่ทาโร่10 ใบสำหรับชาวราศีเมถุนกันนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างในวันที่ 21 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 20 มิถุนายนค่ะ ช่วง 2 เดือนสุดท้ายก่อนจะสิ้นปี คือเวลาที่ราศีเมถุนจะได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ เพื่อเปิดทางให้ชีวิตเข้าสู่ปีใหม่อย่างชัดเจนและมั่นคงค่ะ Ace of Pentacles เริ่มต้นด้วยไพ่แห่งโอกาสใหม่ ทางการเงินและความมั่นคง คุณอาจได้รับข้อเสนอใหม่งานใหม่ หรือแนวทางสร้างรายได้ที่มั่นคงกว่าเดิม Ten of Pentacles ไพ่คู่ของความมั่นคงระยะยาวปรากฏต่อเนื่องค่ะ สิ่งที่คุณกำลังวางแผนในตอนนี้จะส่งผลยาวไกลในอนาคต เป็นช่วงที่คุณสามารถสร้างฐานะ หรือวางรากฐานครอบครัวได้ดีมากค่ะ Two of Swords แต่ตอนนี้อาจมีเรื่องที่ต้องเลือกหรือชั่งใจนะคะ คุณกำลังลังเลว่าจะไปทางไหนต่อดี ไพ่บอกว่าอย่ากลัวที่จะเลือกค่ะ เพราะความชัดเจนจะนำพาโอกาสให้คุณ Knight of Pentacles พลังของความขยันและความมั่นคง แม้จะไม่ได้เดินเร็ว แต่ทุกก้าวของคุณมีความหมาย สิ่งที่คุณสร้างในตอนนี้จะออกผลในปีหน้าแน่นอนค่ะ Eight of Swords บางครั้งคุณรู้สึกเหมือนติดอยู่กับสถานการณ์ เหมือนมองไม่เห็นทางออก แต่ความจริง คุณแค่คิดมากไป เมื่อคุณปล่อยความกลัวออกไป เส้นทางใหม่จะเปิดทันที The Hierophant ไพ่แห่งการเรียนรู้ ความเชื่อและคำแนะนำจากผู้ใหญ่ คุณอาจจะได้รับคำปรึกษาที่มีคุณค่าจากคนที่คุณเคารพ หรืออาจเริ่มสนใจเรื่องจิตวิญญาณและการเติบโตภายใน Two of Cups สำหรับด้านความรักนะคะ ดูอบอุ่นแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นสำหรับคนโสดมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้ในทางจิตใจสำหรับคนมีคู่จะได้พูดคุยปรับความเข้าใจและกลับมาหวานกันอีกครั้งค่ะ Five of Wands ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าให้ระวังเรื่องของการแข่งขันหรือความเห็นต่างในที่ทำงานนะคะ ใช้พลังนี้เป็นแรงผลักดันไม่ใช่ความขัดแย้งนะคะ Five of Cups อาจมีบางอย่างที่ทำให้คุณผิดหวัง แต่ไพ่เตือนว่าอย่ามองแค่สิ่งที่เสียไปค่ะ เพราะสิ่งดีๆ ยังรอคุณอยู่ข้างหลังคุณค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายสวยงามมากเลยค่ะ เป็นไพ่ประจำตัวของราศีเมถุนเลยนะคะ The Lovers นี่คือช่วงเวลาของการตัดสินใจจากหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านความรัก งานหรือเส้นทางชีวิต เมื่อคุณเลือกด้วยความรู้สึกที่แท้จริง จักรวาลจะหนุนเส้นทางนั้นเสมอค่ะสำหรับราศีเมถุนนะคะ 2 เดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปี คือช่วงเวลาของการเลือก การเปลี่ยน และการเริ่มต้นใหม่ค่ะ จากความลังเลจะกลายเป็นความมั่นคง จากความกลัวจะกลายเป็นความกล้า และจากความสับสนจะกลายเป็นความรักที่ชัดเจนที่สุดในหัวใจคุณ เดี๋ยวเรามาดูราศีต่อไปในคลิปหน้ากันนะคะ